ล่างนะล่างให้ล่างก่อนเลยนะวันวันนี้ปล่อยล่างเลยนะ เลขสองตัวนี้จะต้องมาตัวหนึ่ง คือขอให้มาขนาดนี้ถ้าไม่เอาไม่รู้จะว่าไงนะ
สวัสดีค่ะ
มัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะก่อนเข้ามารับชมคลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ อ่ะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราก็มาตามอาจารย์นะคะป๋องแปรปกนะคะ
ครับลุงป๋องแปร
นี่ค่ะ
อ๋อ
ปกแม่น
เสร็จแล้วก็ไม่ไม่เท่าไหร่น้องแล้วมันจะโอเคอยู่ประมาณนึงแต่ไม่ถูกเท่าไหร่ไม่ถูก ก็ว่าอยู่แล้วว่าให้เลือกเอาระหว่าง หนึ่ง กับเก้ากับแปด แต่ใครไปเลือกเราเลือกแปดมันก็ไม่ถูกเนาะแต่เลือกเก้ามันโอเคแล้วทีนี้มางวดนี้ ผมแปลไปแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้เขียนอาจารย์แม่นะ เพิ่งมาดูปกเพราะวันวันแรกที่ทำไปแล้วปกมันไม่ชัด ผมเลยไม่กล้าแปลทีนี้เรามาดูข้อมูลก่อนของของจริงมันจะชัด ไม่ต้องพิมพ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ผมก็แปลกลุ่มเลขไปก่อนแล้วก็ คืองวดนี้ ผมเพิ่งมาดูชัดๆวันนี้โอ้โอเคแล้วโอเคละประมาณหนึ่งแล้วล่ะดูประมาณ เนี่ยประมาณหนึ่งเลยนะ เออ ผมก็เบื้องต้นที่ผมดูไม่ชัดเนาะผมให้ไปแล้ว แต่ผมดูอันนี้ก็ ไม่ชัดเจนแต่ว่าก็พอจะดูกลุ่มได้แต่นี้ ก็เลยไปดูกับบันไดเลขหรืออะไรประมาณนี้ก็ ก็จะรู้แล้วว่าล่างคือประมาณนี้ล่าง นะล่างให้ล่างก่อนเลยนะวันวันนี้ปล่อยล่างเลยนะ
อืมปล่อยล่าง
ล่างก่อนให้เลือก คือจะผมจะโชว์บันไดไม่ได้ คือถ้า ถ้าหวยมันดันขึ้นบนน่ะ หวยจะอยู่ไม่เกินสองตัวนี้ สี่สองสี่สาม เบื้องต้นนะเบื้องต้นแต่ทีนี้ถ้าหวยก็ก็เสลงล่างก็ไม่เกินเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์
ๆลุง
นี่คือล่างอย่างเดียวเลยนะ
ล่างอย่างเดียวเนาะลุงเนาะ
เออไม่ต้องกลับด้วยอยู่ประมาณนี้เลย ให้ไปทางเดียวเลยไม่ต้องกลับ
ไม่ต้อง
นี่เบื้องต้น นี่นะผมจะให้ในนี้ในนี้ก็เลยว่าเออโอเคแล้วห่วงบน นี่เรามาดูรูปเนาะ สลากท่านสารเพื่อชุมชนชุมชนบ้านแหลมมะขามจังหวัดตราดผมก็ยังไม่ดูรายละเอียดหรอกเขาก็จะมี อะไรนี่ หอยปากเป็ดน่าจะเป็นหอยดองเนาะ สองกระปุก หอยดองสองกระปุกหอยปากเป็ดอย่าลืมว่านามเขาเนอะ หอยห้าหอยหกเป็ดเป็ดเป็ดก็แปดแปดเออเป็นต้นเนาะ แบบง่ายๆก่อนเบื้องเอาดาวกลุ่มแล้วก็จะมีบ้านหุ่น นี่มันก็นามหอด้วยบ้านปกติเป็นสี่นามหอ หอห้าหอหก นี่ก็จะมีรู้สึกจะมีชานะ แต่โดยรวมแล้วก็จะมีผู้หญิงทำพัด ถือพัดสองอันถ้าตามหลักมันก็เป็นเลขตัวเก่าหรือเปล่า พัดเนี่ยนะรู้สึกว่าจะมีทั้ง ห้าเหลี่ยมกับอะไรกี่เหลี่ยมไม่รู้แต่ว่าแบบพัดเนี่ยเราจะแปลว่าอะไรแล้วก็ผู้หญิงจับโชว์มือจับเต็มเต็ม มันจะเป็นลักษณะเก้าหรือห้าแบบนี้ แต่ว่าจุดเด่นของปกงวดนี้มีดีที่มีลุ้น แต่ผมยังไม่แปล
มีดีที่มีลุ้นเนาะ
แต่ผมยังไม่ได้เขียนจานแม่นะแต่ว่ามันมีลุ้นน่ะ ตามประวัติเขามาเนี่ย ถ้าเขามีตัวเลขไม่ให้ อย่างน้อยก็ ระหว่างเลขสองตัวนี่เข้าแน่นอน
อืม
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งทีนี้เรา เรายังไม่ได้ขยายเต็มที่พอดีก็ ถ้าดูกับรูปแบบนี้อาจจะไม่ชัดมองไม่เห็นนะ
ครับ
ไม่เห็นแต่ผมก็ลอง เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวผมใช้ ไม่ได้นั้นแสดงกดลอตเตอรี่ไม่ได้มันกดยาก กว่าเดี๋ยวงั้นนะ นะแป๊บเดียวนั่นละ พอดีออกคลิปจะเอา ความชัดเจนตรงนี้ มีลุ้นวันนี้มีลุ้น
อืม
หนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นเลขบนให้เลือกระหว่างถ้าออก ตามตัวตรงๆคือคงคงมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ แต่นี่ผมเดาว่า เลขสองตัวนี้จะต้องมาตัวหนึ่ง ขึ้นลงไม่เกินแต้มนะ ผมเดาไปก่อนนะแต่ว่าทุกครั้งเขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าดูดีๆเราไล่พิจารณาไป มันจะมีเลขสามศูนย์อยู่นะ
เลขสามศูนย์
ดูปกลอตเตอรี่จะมีเลขสามศูนย์
มีเลขอยู่เลย
อ่าทีนี้ไม่สามก็ศูนย์จะต้องมาตัวหนึ่งละ
ไม่สามก็ศูนย์ต้องมาตัวหนึ่ง
อืม
ถ้าเกินไปสักแต้มหนึ่งก็น่าจะเป็น นายกคนที่สามเอ็ดเลยล่ะ เลขดังก็สามสองสองสามเนาะเลขรถเนาะ
อืม
ออกสามหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมมีช่องว่างมัน
มีช่องว่างพอดีเลย
ถ้า ถ้าสามลดขึ้นแต้มก็น่าจะเป็นสองศูนย์กับสี่ศูนย์ ใช่ไหม ถ้า ถ้าขึ้นไปเป็นศูนย์ขึ้นไปก็เป็นสามหนึ่งกับสามเก้ามีแค่นั้นเอง ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้แต่ผมมั่นใจว่าสามกับศูนย์ต้องมาตัวหนึ่ง เป็นโจทย์ที่เขาเคยทำให้เราง่ายๆอยู่ ช่วงที่เราทำให้เราแบบเตอร์หน่อยคือวันที่ร้อยเอ็ดใช่ไหม เขาเขียนเป็นเลขไทยเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ถ้ามองดีๆมันจะเก้าศูนย์เก้า แต่เวลาหวยออกพลิกกลับอีกรอบมันเป็นเก้าเป็นหก ออกหกศูนย์หกเต็มเต็มเลย
อืม
วันนี้น่าจะศูนย์กับสามอยู่ อย่าบอกว่าเป็นทดยังไงไม่รู้แต่ว่าผมว่าอย่างน้อยสามกับศูนย์ต้องมาหนึ่งตัวเลขบนนะมาแน่นอนนะใครจับสามคือรูดสามได้ใครจับศูนย์คือรูดศูนย์ได้แต่เลขล่างผมจะให้แค่นี้
มีเลขล่างเนาะ
เลขล่าง
เลขล่างอย่างเดียว
เน้นล่างเลย
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะลุงว่าเนาะ
ไม่ไม่ไปหน้าเดียวเลยไปหน้าเดียวเลย
ทางนี้นะคะลุงทางนี้เลย
นะ
มีเลขล่างสี่สองสี่สามเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
อ่ะอันนี้เป็นแนววิเคราะห์เนาะเป็นแนวตุ่มแล้วก็
ค่ะ
ไปกระปก แต่ว่าจะให้การบ้านใครไปคิดไปฝันไปเสี่ยงเอา เลขบนน่าจะมีสามกับศูนย์ละอย่างอย่างน้อยตัวหนึ่งละ
ไม่สามก็ศูนย์เนาะ
อืม
อ้าวยังคิดว่าต้องมาแน่นอนนะต้องมาแน่นอนสามกับศูนย์
เลขประมาณนี้
เลขบนนะ ต้องสามกับศูนย์ต้องมาแต่ว่าอาจจะเพี้ยนแต้มขึ้นแต้มลงแต้มอะไรอยู่ประมาณนี้ ถ้ามาตรงๆก็ถือว่าง่ายไปเลย
อืม
ถ้างวดนี้ออกสามศูนย์ก็จบไปเลย ถือว่า แบเบอร์ไปเลยเพราะเขาให้เลขมาแค่สองตัว มีเหมือนราคาหรืออะไรไม่รู้สามสิบ
สามสิบด้วย
พวกเขาให้มาขนาดนี้ถ้าไม่เอาไม่รู้จะว่าไงนะ
ค่ะ
มันง่ายแล้วนะก็ให้สามกับศูนย์มา
ค่ะ
เพียงเราจับว่าถ้าคนชอบหลักสามก็หวยออกอาทิตย์จันทร์อังคารพุธสี่ จะเอาไปยังไงแบบนี้ เอาสี่ไปเป็นหลักร้อยหรือเปล่าแบบนี้เนาะ สี่สามศูนย์เบื้องต้นเนาะ อะไรแบบนี้สี่สามหนึ่งหรือเปล่าถ้าถามว่าสี่มาอะไรมันก็จะมีซองกับบ้านเขาเป็นนามสี่อยู่แล้ว แต่ว่ายังไงก็ต้องจับประเด็นสามกับศูนย์ให้ได้ว่าจะเอาขึ้นชุดไหน อย่างน้อยต้องมาตัวนะ ตามหลักการนะ อยู่ประมาณนี้ก็วันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรมาก
รอโค้ง
เพราะอาจารย์แม่ยังไม่ได้เขียน
ค่ะ
รออาจารย์แม่คนสุดท้ายเนาะ
แต่ว่าให้เลขล่างไปก่อนแล้วนะ
ปล่อยล่างไปก่อนเนาะล่างไปก่อนนะครับพิมพ์ก็
จนตอนนี้ปล่อยล่างไปก่อนนะลุงเนาะปล่อยล่าง
อาจารย์แม่น่าจะเกี่ยวพันกับเลขล่างอยู่แล้วก็จะเกี่ยวพันกับ
อาจารย์แม่
เลขสามกับเลขศูนย์อยู่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เออน่าประมาณนี้ละ
รออาจารย์แม่ พิมพ์ทำไมเราบอกครับ
ในปกแกมันจะชัดเดี๋ยวมันจะไปปิ้นออกมาใหม่
รอพิมพ์โตปกเลย
มันจะได้จะเห็นเลขสามศูนย์ชัดๆไฮไลท์มันก็อยู่ตรงนี้
ลุงหนูยังไม่ชัดเลยค่ะ
เราจะ
ลูกปองคือคือให้ช่วยๆหน่อยเบอร์
ตัวเลขขอส่งมาทางนี้เลย ไม่ไม่ทางนี้
เนี่ยอันนี้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอฟ
อืม
ซี ว่าไม่ชัด
บางคนไม่ชัดนะลองถ่ายเอา
ซูมก็ไม่ได้อีก
มันหลายมุมเนาะ
ค่ะหลายมุมนะเดี๋ยว
หลายกล้องครับ เป็นแนวทางเลขพิมพ์ก็ไม่ได้
แต่ยังไม่เห็นก็ลองนะ
สี่สองสี่สามเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์
ก็ มันมี
แล้วก็เก้าศูนย์นะเป็นแนวทางเป็นล่างอย่างเดียวลุงของว่า
อยู่ประมาณนี้ จบไปแล้ว
ค่ะ
เนาะ
อันนี้ให้เน้นล่างนะ
เออประมาณ
ลุงปองขอ
คะทุกท่าน
นี้ล่ะ
ขอดูลอตเตอรี่นิดหนึ่งครับโชว์ถือให้หมดเลยเอาเอฟซีจะได้ดู
เออเอออาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะเราต้องปริ้นออกมาอีกรอบหนึ่งก็จะมีเลข
รอพิมพ์ออกมา
เลขสามศูนย์ชัดมาก
อืม
ขึ้นลงไม่เกินแต้ม
อืม
ส่วนมากหวยเขาจะออกประมาณนี้
ขึ้นลงไม่ ไม่เกินแต้มนะลุงเนาะ
ปีที่ผ่านมาเขาจะประมาณนี้ งวดไหนก็อาจารย์แม่ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์เมฆนะ
อาจารย์แม่มากับตัวเลขก็มาเลยวันนั้น
มาเลย
ประมาณนี้
คอมเมนต์รอนะคะ เอฟ ซี
มันจากจาก
ใครที่อยากจะตามต่อนะคะอาจารย์แม่ของลุงป๋องแปรปกนะเข้าเกือบทุกงวดนะคะไม่เข้าเนี่ยน้อยนะคะอาจารย์แม่เนาะ
ไปเสี่ยง ไปเสี่ยงดูก่อน
วันนี้ก็ปล่อยแต่เลขสองตัวนะคะ
มีแนวทางให้แล้วล่ะ ชัดเจนด้วย
ให้เนาะเน้นล่างนะคะลุงป๋องเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอาจารย์แม่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ